คิดว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยมาถึงแบบหน้าผาแล้วอะมันสุดจะทนเราอย่างที่เราเห็นนะว่างบประมาณของประเทศปีละหลายล้านล้านเนี่ยมันได้ลงไปใช้จริงสักเท่าไหร่กัน ถ้าเขาบอกว่ามีเงินทอน สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างที่เขานินทากันเนี่ยนะฮะแล้วเราจะไปแข่งกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มันมาถึงสุดทางแล้วที่เราต้องลุกขึ้นมาพูดว่าเรื่องนี้เราไม่ทนอีกต่อไปในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันหลายๆเราเราทนไม่ได้ละและไม่ใช่แค่ความไม่ทนแต่วาจาพูดบางท่านนี่ขึ้นเวทีบอกว่าจะสุจริตลงเวทีถามว่าทอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องไม่ไม่ใช่แบบนี้ ผมคิดว่าสังคมเนี่ยต้องช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ sanction ทางสังคม ถ้าเราทราบเรารู้เราพบศาลตัดสินว่าใครเนี่ยมีพฤติกรรมความไม่ซื่อสัตย์ถึงแม้กฎหมายเนี่ยยังไม่มีความรุนแรงเพียงพอที่จะป้องกันได้ แต่เรา sanction ทางสังคม เช่นนะผมไม่กินข้าวร่วมร้านกับคนที่ทุจริตแบบนี้ ผมไม่ยกย่องเขา ผมไม่เชิญเขามาเป็นประธานเปิดงาน ผมไม่เข้าร่วมเสวนาที่มีเขาอยู่ด้วย ผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยต้องเริ่มส่งสัญญาณการ sanction ทางสังคม คนทุจริตต่อให้รวยแค่ไหน ต้องไม่ให้เขาได้ใช้เงิน ต้องให้เขาเห็นว่าเงินเนี้ยที่มาโดยจากการไม่ถูกต้องจะไม่ได้รับการให้ค่า อย่างเงี้ยจะทำให้คนพอจะมีความวิตกกังวลหวาดกลัวกันบ้าง วันนี้สังคมต้องแสดงออกละสังคมต้องลุกขึ้นมาให้ซุ้มให้เสียงแล้วทำจริงจัง ไม่งั้นประเทศเราผมดูแล้วเราอยู่กันไม่ได้หรอกฮะครับมันต้องลุกขึ้นมาแก้ไอ้ประเด็นเรื่องของการสร้างสังคมที่สุจริตจริงๆนะฮะไม่ใช่การสุจริตแต่เพียงปากพูด